สวัสดีน้องๆนักศึกษาทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับน้องๆสู่บทเรียนจากหนังสือสองเปโตรนะครับวันนี้เราจะมาดูสองเปโตรบทที่สองตั้งแต่ข้อที่หนึ่งเป็นต้นไปนะครับจนถึงข้อที่สาม เราจะเห็นว่าในเนื้อเรื่องของหนังสือสองเปโตรนะครับในบทที่สองที่เราอยู่ตอนนี้หัวข้อก็คืออันตรายของผู้สอนเท็จนะครับอันตรายของผู้สอนเท็จ เหตุการณ์ต่อจากในหนังสือสองเปโตรบทที่หนึ่งนะครับตั้งแต่ข้อที่ยี่สิบจนถึงข้อที่ยี่สิบเอ็ด เปโตรพยายามที่จะแนะนำพี่น้องนะครับ ให้เข้าใจว่าความเชื่อที่พี่น้องมีนั้นเป็นความเชื่อที่ถูกต้องอยู่แล้วตามพระคำของพระเจ้า พระคำของพระเจ้าผ่านมาทางผู้เผยพระวจนะเราจะเห็นว่าเปโตรได้พูดถึงพระคัมภีร์ทุกตอนพระเจ้าได้ทรงประสิทธิ์ประสาทให้นะครับหรือพระเจ้าได้ทรงดลใจให้กับมนุษย์ ไม่ใช่มนุษย์ที่คิด คำพยากรณ์นั้นออกตามลำพังใจของตัว ในสองเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบและข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเรื่องราวขององค์พระเยซูไม่ใช่เรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยความบังเอิญ แต่เรื่องราวของพระเยซูเป็นเรื่องราวที่ผู้เผยพระวจนะได้กล่าวถึงนะครับตั้งแต่ในอดีตเป็นต้นมาและมีคำพยากรณ์หลายพันหลายร้อยปีก่อนที่เหตุการณ์จะเกิดขึ้น เปโตรพยายามที่จะย้ำให้พี่น้องเข้าใจว่านะครับความเชื่อที่พี่น้องมีอยู่ให้พี่น้องถือไว้ให้มั่น ไม่ว่าจะเป็นจากประสบการณ์ตัวของเปโตรเองนะครับในบทที่หนึ่งนั้นข้อสิบสองจนถึงข้อที่สิบแปด เปโตรบอกว่าเปโตรไม่ได้คล้อยตามนิยายของโลกนี้เรื่องของพระเยซูไม่ใช่เรื่องแต่ง ตามสติปัญญาของมนุษย์ แต่เป็นตามพระคำของพระเจ้าที่บรรดาผู้เผยพระวจนะได้กล่าวไว้นะครับสืบทอดมานานหลายพันปีแล้ว สาเหตุก็เพราะว่าในบทที่สองนี้เองนะครับที่เรากำลังจะขึ้น สาเหตุที่เปโตรต้องการจะย้ำให้ผู้ที่รับจดหมายเข้าใจอย่างนั้นก็เพราะว่าเปโตรรู้ว่าในอนาคตนะครับจะมีผู้เผยพระวจนะเท็จเกิดขึ้นท่ามกลางพลไพร่ เราจะอ่านข้อนี้ด้วยกันนะครับสองเปโตรบทที่สอง ข้อหนึ่ง แต่ว่าได้มีผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จเกิดขึ้นในชนชาตินั้นเช่นเดียวกับที่จะมีผู้สอนเท็จเกิดขึ้นในพวกท่าน ซึ่งจะลอบเอาลัทธินอกรีตอันจะให้ถึงความพินาศเข้ามาเสี่ยมสอนจนถึงกับปฏิเสธองค์เจ้านายผู้ได้ทรงไถ่พวกเขาไว้ซึ่งจะนำความพินาศมาสู่พวกเขาอย่างรวดเร็ว สาเหตุที่เปโตรพยายามที่จะย้ำความเชื่อในองค์พระเยซูให้มั่นนะครับหนุนน้ำใจพี่น้องไม่ให้ ละทิ้งไม่ให้เลิกนะครับ ก็เพราะว่าในอนาคตจะมีผู้สอนเท็จเกิดขึ้น ผู้สอนเท็จ เป็นเช่นเดียวกันกับในพันธสัญญาเดิมที่มีผู้เผยพระวจนะเท็จเกิดขึ้นในชนชาตินั้น เราจะเห็นว่าในพระคัมภีร์นะครับนอกจากจะมีผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าผู้พยากรณ์ของพระเจ้าที่แท้จริงแล้ว ก็มีผู้พยากรณ์เท็จหรือผู้เผยพระวจนะเท็จเกิดขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับผมอยากจะยกตัวอย่างในพันธสัญญาเดิมนะครับ ก็จะมีผู้เผยพระวจนะเท็จ ที่ทำนายเพื่อที่จะหลอกมนุษย์ ตัวอย่างในยุคสมัยของกษัตริย์ อาหับนะครับ กษัตริย์ของอิสราเอลฝ่ายเหนือ เราจะเห็นในหนังสือหนึ่งพงศาวดารกษัตริย์บทที่ยี่สิบสอง เราจะพบชื่อของ ซิคียา ซิคียานะครับอีกคนหนึ่งคือ มิคยา ใน หนึ่งพงศาวดารกษัตริย์บทที่ยี่สิบสองเราพบสองชื่อนี้ที่เป็นผู้เผยพระพระวจนะเท็จนะครับหรือผู้พยากรณ์เท็จ ที่คอยหลอกกษัตริย์อาหับ ดังนั้น ผู้พยากรณ์แท้จริงก็มีในสมัยของกษัตริย์อาหับก็คือเอลียา ส่วนผู้พยากรณ์เท็จในสมัยพระคัมภีร์เดิมก็มี ซิคียาและมิคยาเห็นไหมครับ อีกสัก เหตุการณ์หนึ่งนะครับในสมัยของเยเรมี ในสมัยของเยเรมีเราจะเห็นว่าก็มีผู้เผยพระวจนะเท็จ ที่หลอกมนุษย์เหมือนกันในยุคของเยเรมีก็คือฮานันยา ฮานันยาเป็นคนที่เป็นผู้พยากรณ์เท็จที่ทำนายให้เจ้านายปุโรหิตและประชาชนฟังในตอนนั้นนะครับเขาหลอกประชาชนว่าภาชนะต่างๆจะกลับมาจากกรุงบาบิโลนในเวลาสองปี ในขณะที่เยเรมีผู้รับใช้พระเจ้าบอกว่าภาชนะเหล่านั้นจะไม่กลับมาหรอก ให้ชาวยิวที่ตกไปเป็นเชลยที่นั่นตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นั่นเจ็ดสิบปีเลยเห็นไหมครับ ในพันธสัญญาเดิมมีทั้งผู้พยากรณ์ของพระเจ้าและผู้พยากรณ์เท็จ เหมือนกับที่เปโตรกำลังบอกพี่น้องว่าแต่ว่าได้มีผู้เผยพระวจนะเท็จเกิดขึ้นในชนชาตินั้นเช่นเดียวกันกับสังเกตตรงนี้ มีผู้พยากรณ์เท็จ เกิดขึ้นในพันธสัญญาเดิม ในปัจจุบันนี้ในสมัยของเปโตรนะครับเช่นเดียวกับปัจจุบันนั่นเอง ก็มีผู้สอนเท็จเกิดขึ้นในพวกท่าน เหมือนกันเลยในยุคสมัยก็คือจะมีผู้ เผย พระวจนะเท็จ เกิดขึ้น พระคำของพระเจ้าบันทึกไว้ว่า มีผู้พยากรณ์เกิดขึ้นและมีคนสอนเท็จเกิดขึ้น อย่าลืมนะครับที่ผมนำพี่น้องให้คิดถึง ตอนก่อนจะจบในม้วนที่แล้ว ซาตานพยายามที่จะทำลายงานของพระเจ้า สิ่งที่มันทำได้ดีที่สุดก็คือการเลียนแบบของจริง พระเยซูได้บอกไว้นะครับในหนังสือมัทธิวบทที่เจ็ด ข้อที่สิบห้าเป็นต้นไป จนถึงข้อที่สิบหกพระเยซูได้บอกตั้งแต่แรกนะครับจงระวังผู้เผยพระวจนะเท็จหรือคนสอนเท็จ ที่นุ่งห่มเหมือนกับแกะ ภายในของพวกเขานั้นร้ายกาจกว่าสุนัขป่า ท่านจะรู้จักเขาเพราะผลการกระทำของเขา ผู้พยากรณ์เท็จเกิดขึ้นนะครับเหมือนกันกับในสมัยของพระเยซู ในสมัยพันธสัญญาเดิมก็มีนะครับ พระเยซูบอกก่อนตั้งแต่แรกเลยว่าจะมีผู้พยากรณ์เท็จและคนสอนเท็จเข้ามา อีกครั้งหนึ่งก็คือในบทที่ยี่สิบสี่เมื่อพระเยซูพูดถึงการทำลายกรุงเยรูซาเล็มในข้อที่สิบเอ็ด พระเยซูบอกก่อนเลยครับว่าจะมีคนสอนเท็จที่เข้ามาหลอกพี่น้อง และอ้างว่าตัวเองเป็นเมสสิยาสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้น ดังนั้นพี่น้องครับในเนื้อเรื่องที่เราอยู่ในสองเปโตรบทที่สอง เปโตรพยายามที่จะให้พี่น้องเห็นถึงอันตรายของคนสอนเท็จ ในสมัยของเปโตร เช่นเดียวกันในสมัยของเราปัจจุบันนี้นะครับที่เราจะเห็นว่ามีคำสอนแปลกๆจากพระคำของพระเจ้ามากมาย ความเชื่อต่างๆที่แตกต่างจากพระคำของพระเจ้าไปไกล มีคำสอนเท็จเกิดขึ้นเยอะแยะไปหมดเลย เพียงแต่เราไม่สามารถที่จะสังเกตเห็นว่าคนเหล่านั้นเป็นอัครสาวกเท็จหรือเปล่าเป็นผู้พยากรณ์เท็จไหมคำสอนของเขาปลอมไหม ถ้าหากว่าเราไม่มีความรู้ในพระคำของพระเจ้าเราจะไม่สามารถแยกแยะออกได้เลย เช่นนะครับเมื่อเปาโลพูดถึง ผู้ปกครองที่มาจากเมืองเอเฟโซ หรือเอเฟซัส ในหนังสือกิจการนะครับบทที่ยี่สิบ เราเห็นว่า เปาโลนะครับได้นัดผู้ปกครองจากเมืองเอเฟซัส มาหาเปาโลมานัดเจอกันที่เมืองมิเลทัสหรือเมืองมิเลโตในข้อที่สิบเจ็ด เพื่อที่จะเตือนผู้ปกครองเหล่านั้นที่มาจากเอเฟซัสนั้นว่าภายหลัง พวกเขาต้องระวังให้ดีเพราะจะมีการสอนเท็จเกิดขึ้นท่ามกลางผู้ปกครองเหล่านี้เอง ในกิจการบทที่ยี่สิบนะครับในข้อที่ยี่สิบเก้า เปาโลจะบอกว่าจะท่ามกลางพวกท่านจะเกิดมีสุนัขป่าเกิดขึ้น ท่ามกลางพี่น้องท่ามกลางกลุ่มผู้ปกครอง และจะไม่ละเว้นฝูงแกะไว้เลย ท่ามกลางผู้ปกครองเองกลุ่มผู้ปกครองเองนะครับจะมีคนที่สอนเท็จและกล่าวเลี่ยงความจริง นี่ในสมัยของเปาโลนะครับเขียนไปตักเตือนผู้ปกครองที่เมืองเอเฟซัส ในหนังสือหนึ่งทิโมธีเหมือนกันนะครับหนึ่งทิโมธีบทที่สี่ข้อหนึ่งจนถึงข้อที่สอง ทิโมธีเปาโลได้เตือนทิโมธีว่าในการที่ทิโมธีทำงานรับใช้พระเจ้าที่เมืองเอเฟซัสนั้น พระวิญญาณได้ตรัสอย่างแจ่มแจ้งว่าต่อไปภายหน้าจะมีบางคนละทิ้งความเชื่อโดยหันไปเชื่อฟังวิญญาณทั้งหลายที่ล่อลวงและคำสอนของพวกปีศาจ ซึ่งมาจากความน่าซื่อใจคดของพวกที่ชอบโกหกคือคนทั้งหลายที่มีมโนธรรมตายด้าน ในหนึ่งทิโมธีบทที่สี่นะครับในข้อที่หนึ่งจนถึงข้อที่สองพระวิญญาณได้ตรัส ชัดเจนนะครับบอกว่าจะมีคนสอนเท็จเกิดขึ้นจะมีบางคนละทิ้งความเชื่อเหมือนที่ผมอ่านเมื่อกี้ หันไปตามวิญญาณล่อลวง คือคำสอนของพวกผีปีศาจด้วยอาการน่าซื่อใจคด คือคนที่ไม่ยอมรับความจริงนั่นเอง เราจะเห็นว่านะครับตั้งแต่แรกมาอัครสาวกก็เตือนคริสตชนในสมัยนั้นว่าให้ระวังคำสอนเท็จให้ดี พี่น้องที่รักครับพวกเราเองที่เป็นคริสเตียนในยุคปัจจุบัน เราควรจะมีภูมิต้านทานในการที่จะเข้าใจว่าคำสอนอันใดเป็นคำสอนของพระเจ้าอันคำสอนอันใดเป็นคำสอนของมนุษย์ พวกเราที่เป็นคริสเตียนควรจะนะครับมีความรู้ในพระคำของพระเจ้าพอที่จะแยกแยะ สิ่งที่ถูกและสิ่งที่ผิดตามพระคำของพระเจ้าออกได้นะครับ คำว่าผู้พยากรณ์เท็จหรือผู้สอนเท็จมาจากคำในภาษากรีก สองคำด้วยกัน คำว่าผู้พยากรณ์เท็จนะครับ ขออนุญาตเขียน อ่านว่า psu psu นะครับ psu do prophetes psu นะครับ psu do pro phetes คำนี้มาจากคำสองคำ คือคำว่า pseudos นะครับหรือ pseudos ในภาษากรีกตัวนี้เป็นตัว psi pseudos คำนี้มีความหมายถึงโกหกหลอกลวง บวกกับคำว่า prophetes ในภาษากรีกที่แปลว่าผู้เผยพระวจนะหรือผู้พยากรณ์ ดังนั้น คำนี้จึงมีความหมายว่า ผู้ เผย พระวจนะ เท็จ หรือโกหก pseudos มีความหมายถึงการโกหกหลอกลวงนะครับ คำที่สองที่เราพูดถึงครูสอนเท็จ ก็มาจากคำสองคำเหมือนกันนะครับแต่รากคำอันเดียวกันก็คือ pseudo didaskalos สองคำบวกกันนะครับ อ่านว่า pseudo didaskalos มาจากคำสองคำนะครับคือคำว่า pseudo กับ didaskalos สองคำคำว่า didaskalos มีความหมายว่าครู คำว่า pseudo นะครับมีความหมายถึงการโกหก ต้มตุ๋นหลอกลวงอันนี้เหมือนกัน นี้ผู้เผยพระวจนะ สิ่งที่เหมือนกันระหว่างผู้เผยพระวจนะและครูที่นี่ก็คือการโกหก หลอกลวง ถ้าในสมัยพันธสัญญาเดิมมีผู้เผยพระวจนะเท็จในพันธสัญญาใหม่ก็มีคนสอนเท็จที่ เปโตรกำลังบอกพี่น้องว่าพี่น้องต้องระวังให้ดีจะเกิดคนกลุ่มนี้ขึ้นนะครับในสองเปโตรบทที่สองนี้ จะมีคนกลุ่มนี้ขึ้น และพวกเขาจะนำคำสอน ลัทธินอกรีตอันจะให้ถึงความพินาศมาเสี่ยมสอน คนสอนเท็จเหล่านี้จะนำเอา คำสอนนอกรีต มาสอนพี่น้อง ผลของมันคือ ผลของคำสอนคือจะนำพี่น้องปฏิเสธ องค์ เจ้านาย ก็คือ องค์พระเยซูคริสต์นั่นเอง เปโตรเรียกคำสอนของคนสอนเท็จเหล่านี้ว่าเป็นคำสอนนอกรีต ความเชื่อของคนเหล่านี้มีผลจนถึงผู้เชื่อนั้นปฏิเสธพระเยซูว่าเป็นองค์เจ้านาย เปโตรกำลังเล็งถึงกลุ่มไหนนะครับในสมัยนั้น ในสมัยนั้นมีคำสอนเท็จ เรียกว่ากลุ่มลัทธินอสติกที่เกิดขึ้น เราจะพบเนื้อหาของคำสอนของนอสติกเยอะนะครับในหนังสือหนึ่งและสองยอห์น จะพูดถึงคำสอนของคนกลุ่มนี้ คนกลุ่มนี้หรือนอสติกนะครับ นอสติกไม่ใช่ศาสนาแต่นอสติกเป็นเหมือนไม้เลื้อยที่เข้ามาในศาสนาของชาวยิว เข้ามาในศาสนาของชาวคริสเตียน ผลของคำสอนของคนเหล่านี้นะครับพี่น้องถ้าศึกษาหนังสือหนึ่งสองยอห์นก็จะพบว่ายอห์นก็ชี้เราเห็นถึงคำสอนของคนเหล่านี้ เขาสอนว่าพระเยซูไม่ใช่พระเจ้า และพระเยซูเอง ไม่ใช่มนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลของการสอนแบบนี้นะครับทำให้พี่น้องในศตวรรษแรกนั้นสับสน ยอห์นจึงเขียนจดหมายหนึ่ง สองยอห์นไปเพื่อที่จะหนุนน้ำใจพี่น้อง ให้พี่น้องรู้ว่าสิ่งที่พี่น้องเชื่อนะถูกต้องอยู่แล้วนะครับ สิ่งเหล่านั้นเราสามารถอ่านได้ในหนังสือหนึ่งยอห์นบทที่สองนะครับถ้าพี่น้องจะกลับไปศึกษา หนึ่งยอห์นบทที่สองข้อที่สิบแปดเป็นต้นไปนะครับจนถึงข้อที่ยี่สิบสองจะพูดถึงคำสอนของนอสติก และเราเจออีกครั้งหนึ่งนะครับในบทที่สี่ข้อหนึ่งจนถึงข้อที่หก เราเจออีกทีหนึ่งในสองยอห์นนะครับ ในสองยอห์นข้อห้าจนถึงข้อที่เจ็ด ที่จะพูดถึงคำสอนของกลุ่มนอสติก ที่เขาบอกว่าพระเยซูไม่ใช่พระเจ้าพระเยซูไม่ได้มาเป็นมนุษย์ ถ้าเราไปถึงหนังสือหนึ่ง สองยอห์นเราก็จะพูดถึงรายละเอียดที่นั่นนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ในตอนที่เปโตรกำลังเขียนจดหมายฉบับนี้นะครับ เปโตรบอกชัดเจนว่าจะมีคนสอนเท็จเกิดขึ้นท่ามกลางพลไพร่เหมือนกันกับมีผู้พยากรณ์เท็จเกิดขึ้นในสมัยพันธสัญญาเดิม เขาจะนำเอาลัทธิเทียมเท็จเข้ามาเสี่ยมสอนพี่น้องจนพี่น้องปฏิเสธพระเยซู นี่คือสิ่งที่เปโตรเป็นห่วงพี่น้องนะครับ ก่อนหน้านั้นเราจะเห็นว่าคำสอนเท็จได้เกิดขึ้นมากมายอยู่แล้วในสมัยของคริสตจักรหรือสมัยของอัครทูตในตอนนั้น คำว่ามิจฉาลัทธิ หรือนอกรีตนะครับ ในข้อที่ หนึ่งที่เราอยู่ คำว่านอกรีต คำสอนนอกรีต มาจากคำว่า hairesis ในภาษากรีก hairesis คำนี้มีความหมายว่า ข้อคิดเห็น หรือ ทัศนคติ หรือ ทางเลือก Hairesis มีความหมายสามอย่างด้วยกัน ตามหลักความเชื่อของลัทธิกลุ่มต่างๆนะครับเราจะเห็นว่ามีการแตกเป็นกลุ่มนิกายต่างๆตามความคิดเห็นและทัศนคติส่วนตัวของเขา คำสอนเท็จที่เกิดขึ้นนะครับไม่ได้เกิดขึ้นเพราะ ถูกตามหลักของพระคำของพระเจ้าแต่เกิดขึ้นเพราะความคิดเห็นเอาความคิดเห็นของตัวเอง บวกกับประสบการณ์ของตัวเองนะครับ และเอาความจริงของพระคำของพระเจ้ามา ผนวกกันมาผสมกันเป็นเหตุที่ทำให้นะครับเกิดคำสอนเท็จขึ้นมา เปาโลเขียนในหนังสือโคโลสีนะครับบทที่สองผมอยากจะนำพี่น้อง คิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในโคโลสีด้วยนะครับ ในโคโลสีเปาโลก็กล่าวถึงคนสอนเท็จและคำสอนเท็จเหมือนกัน ในบทที่สองนั่นเองนะครับ เราเห็นว่าเปาโลได้พูดถึงคนที่เอาทัศนคติข้อคิดเห็นไฮเรซิสนี้เข้ามาผสมกับหลักคำสอน โดยการยกวันอาหารนะครับ มาผนวกกัน ทำให้เกิดปัญหาขึ้น ในข้อที่สิบหกจนถึงข้อที่ยี่สิบสามนะครับเราจะเห็นว่าเปาโล เตือน ผู้รับจดหมายเกี่ยวกับ คำสอนเท็จ เปาโลจะบอกในข้อที่สิบหกนะครับบอกว่าเพราะฉะนั้นอย่าให้ใครพิพากษาท่านทั้งหลายในเรื่องการกินการดื่ม ในเทศกาลเลี้ยงหรือวันต้นหรือต้นเดือนหรือวันสะบาโตสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงเงาของสิ่งที่จะมาภายหลังแต่ตัวจริงคือพระคริสต์อย่าให้ใครตัดสินพวกท่านด้วยการทำทีถ่อมตัวลง นมัสการทูตสวรรค์และใฝ่ฝัน อยู่ในนิมิต ยิ่งพยองอย่างไม่มีเหตุตามความคิดฝ่ายเนื้อหนังของเขา พี่น้องสังเกตในข้อที่สิบแปด เปาโลบอกว่าคนเหล่านี้ใฝ่ฝันในนิมิต ตามทัศนคติความคิดของเขาที่คิดขึ้นมาเอง และทำไมครับ ตามความคิดฝ่ายเนื้อหนัง เป็นเหตุที่ทำให้ข้อที่สิบเก้า และไม่ได้ยึดมั่นในพระคริสต์ผู้ทรงเป็นศีรษะซึ่งเป็นเหตุให้ทั่วทั้งร่างกายได้รับการบำรุงเลี้ยงและประสานเข้าด้วยกันโดยข้อและเอ็นต่างๆจึงได้เจริญขึ้นตามที่พระเจ้าทรงให้เจริญขึ้นนั้น คำสอนเท็จเกิดขึ้นไฮเรซิสกำลังพูดถึงคือคนที่เอาทัศนคติข้อคิดเห็นส่วนตัวมาผนวกกับพระคำของพระเจ้ากลายเป็นคำสอนใหม่ เขาก็ สอนพี่น้องนะครับในหนังสือโคโลสีที่เราพูดถึงให้พี่น้องถือวันเดือนเทศกาลต่างๆเราจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้นะครับเปาโลจะบอกว่าเป็นแต่เงาของความจริงที่จะมีมา พี่น้องในศตวรรษนั้นก็ได้รับผลของคำสอนเท็จเยอะนะครับ เปโตรที่เขียนหนังสือสองเปโตรที่อยู่ที่นี่ในข้อที่หนึ่งเปโตรจึงเตือนผู้ที่รับจดหมายชัดเจนครับว่าจะมีคนสอนเท็จเกิดขึ้นในข้อที่สอง จะมีคนจำนวนมากประพฤติลามก ตามอย่างพวกเขาเห็นไหมครับ จะมีคน จำนวนมาก เชื่อฟังคำสอนเท็จ บอกชัดเลย เพราะคนเหล่านั้นทางของความจริงจะถูกลบหลู่ แสดงว่ามนุษย์ตั้งแต่แรกมา มนุษย์รักคำสอนเท็จมากกว่ารักความจริง อันที่จริงแล้วไม่แปลกนะครับ ถ้าเราจะอ่านข้อเขียนของเปาโลในหนังสือสองเทสะโลนิกาบทที่สองข้อเก้าจนถึงข้อที่สิบสอง เปาโลพูดถึงอำนาจต่างๆที่อยู่ในความมืด คำสอนเท็จต่างๆนั้นมาจากซาตาน ในข้อที่เก้านั้นเปาโลบอกว่าคือคนเหล่านั้นที่มาโดยซาตานเป็นเหตุ ก็สำแดงอิทธิฤทธิ์นิมิตและการอัศจรรย์อันเท็จเพื่อจะหลอกคนเหล่านั้นที่ไม่รักความจริง เพราะเขาไม่ได้รักความจริงเพื่อจะรอด เพราะเหตุนั้นพระเจ้าจึงส่งความเท็จให้มาทำกิจในตัวของเขา เพื่อคนเหล่านั้นที่ไม่รักความจริงแต่ยินดีในการอธรรมจะถูกพิพากษาทุกคน แสดงว่าอะไรครับ คำสอนเท็จมาจากซาตาน คำสอนเท็จเหล่านี้จะลบหลู่ความจริง จะกล่าวดูถูกองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าพระองค์ไม่ใช่พระเจ้า พระองค์ไม่ใช่พระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าจะพระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเป็นไปไม่ได้ ภายหลังเป็นเหตุที่เป เปโตรบอกว่าจะมีบางคนละทิ้งความจริง และกล่าวดูถูกลบหลู่ต่อความจริง ในข้อที่สองนั้น ข้อที่สาม และพวกสอนเท็จจะหาผลประโยชน์สังเกตนะครับ คนพวกนี้จะหาผลประโยชน์จากท่านทั้งหลายด้วยนิยายที่แต่งขึ้นด้วยใจโลภ คำสอนของพวกเขาเป็นนิยาย เขาแสวงหาผลประโยชน์ เอานิยายมาผสมกับความเชื่อของพระเจ้า ด้วยจิตใจที่โลภอยากจะได้สิ่งของฝ่ายเนื้อหนัง เปาโลก็บอกไว้นะครับในหนังสือฟิลิปปีบทที่สามตั้งแต่ข้อที่สิบเจ็ดจนถึงข้อที่สิบเก้า เปาโลบอกในข้อที่สิบหกนั้นบอกกับพี่น้อง สิบหก สิบเจ็ด บอกพี่น้องว่าให้พี่น้องเลียนแบบชีวิตของท่าน และคอยดูคนที่กำลังเดินในรอยเท้าเดียวกัน เพราะมีคนจำนวนมากเปาโลบอกในฟิลิปปีบทที่สาม ที่เป็นศัตรูต่อไม้กางเขนของพระคริสต์ เปาโลบอกชัดเลย พระของเขาคือกระเพาะอาหารของเขาในข้อที่สิบแปด สิบเก้า เขาเอาใจใส่ในสิ่งของโลกนี้ คนสอนเทศเหล่านี้นะครับ แสวงหาผลประโยชน์จากคำสอนของพระเจ้า หนังสือสองโครินธ์นะครับ บทที่สอง ข้อที่สิบห้า เปาโลบอกว่าตัวของท่านไม่เหมือนคนโดยมากที่เอาพระคำของพระเจ้าไปขายกิน แสดงว่ามีคนที่เอาคำของพระเจ้านั้นไปแสวงหาผลประโยชน์ อาจจะเป็นคนสอนเท็จที่เปาโลกำลังพูดถึงนะครับ แต่ส่วนตัวของเปาโลประกาศอย่างคนที่มาจากพระเจ้า อย่างคนที่นับถือพระเจ้า เปาโลจะต่างจากคนสอนเท็จต่างๆเหล่านี้นะครับ เหตุฉะนั้นเนี่ยเราเห็นว่าคำสอนเท็จของพวกเขานะครับ มีผลต่อพี่น้องในศตวรรษแรก จนถึงทำให้พี่น้องปฏิเสธองค์พระเยซูว่าไม่ใช่องค์พระผู้เป็นเจ้า อันนี้สำคัญนะครับ คำสอนใดที่สอนให้พี่น้องไม่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า คำสอนนั้นเป็นคำสอนเท็จแน่นอน ในหนังสือสองเปโตรนี้เอง หนึ่งสองยอห์นก็จะเขียนในลักษณะเดียวกันนะครับ ผู้ที่ปฏิเสธพระบุตร ผู้นั้นไม่มีพระบิดา ผู้ที่มีพระบุตรก็มีทั้งพระบิดาและพระบุตรด้วย ฉันใดก็ดีนะครับ ในเนื้อหาที่เรากำลังอยู่ที่นี่ พี่น้องจะสังเกตว่าเมื่อพระเจ้าได้ประทานให้เปโตรนะครับ มีโอกาสได้หนุนน้ำใจพี่น้อง เปโตรก็เป็นห่วงพี่น้อง คนสอนเท็จเหล่านี้ในข้อที่สามที่เราอยู่ พวกเขาจะแสวงหาผลประโยชน์จากท่านทั้งหลายด้วยนิยายที่แต่งขึ้นด้วยใจโลภ การลงโทษคนเหล่านั้นที่ได้ประกาศไว้นานมาแล้วจะไม่เนิ่นช้า และความพินาศจะเกิดขึ้นกับพวกเขา และจะไม่นิ่งเฉย ปลายทางของคนสอนเท็จ ในข้อที่สามคือความพินาศ เหมือนกับที่เปาโลเขียนไว้นะครับในหนังสือสองโครินธ์ เปาโลบอกชัดเหมือนกันว่าคนที่มาโดยซาตานเป็นเหตุก็จะก่อกวนทำให้พี่น้องทิ้งความเชื่อในความจริงเหมือนกันนะครับ ในหนังสือสองโครินธ์เนี่ยเปาโลก็จะบอกชัดว่าคำสอนเท็จเกิดขึ้นและกำลังดำเนินไปในข้อบทที่สิบเอ็ดนะครับ ข้อสิบสามจนถึงข้อที่สิบห้าและเปาโลจะสรุปในข้อที่สิบห้านั้นนะครับว่าคนสอนเท็จจะได้รับผลจากการกระทำของตัวเขาเอง ถ้าซาตานสามารถปลอมตัวเป็นผู้รับใช้ความสว่าง ไม่แปลกที่ผู้รับใช้ซาตานจะปลอมตัวเป็นทูตของความชอบธรรม และในที่สุดเขาจะได้รับผลของการกระทำของเขาเอง พี่น้องครับเมื่อเรามาถึงข้อหนึ่งจนถึงข้อสามเนี่ยเราจะเห็นว่าเมื่อมีคำสอนถูกต้องก็จะมีคำสอนเท็จเกิดขึ้น คำสอนเท็จที่เรากำลังพูดถึงคือคำสอนที่ซาตานอยู่เบื้องหลังที่จะหลอกพี่น้องในตอนนั้น นี่เป็นเหตุผลที่เปโตรเขียนสองเปโตรนี้นะครับโดยเฉพาะในบทที่หนึ่งเพื่อที่จะยืนยันพี่น้องให้รักษาความเชื่อด้วยประสบการณ์ส่วนตัวของเปาโลเปโตรเองนะครับและข้อเขียนของผู้เผยพระวจนะ ที่กล่าวถึงคำพยากรณ์ในพระเยซู เพราะจะมีคำสอนเท็จเกิดขึ้น ที่จะหลอกพี่น้องไม่ให้เชื่อฟังความจริงนะครับ ในครั้งต่อไปเราจะพูดถึงผลของคำสอนเท็จที่หนักหนา เราจะดูในข้อที่สี่เป็นต้นไปนะครับ เราสามารถที่จะ เห็นชีวิตของคนสอนเท็จและผลของการกระทำของคนกลุ่มนี้ได้ จาก การประพฤติของพวกเขา ชีวิตของพวกเขาจะอยู่ในทางที่ชั่วไม่ไม่สอดคล้องกับทางของความชอบธรรมนะครับเดี๋ยวเราจะพูดถึงในข้อที่สี่ ในม้วนนี้ก็ขอพระเจ้าได้อวยพระพรพี่น้องในการศึกษาพระคำของพระเจ้าทุกท่านครับสวัสดีครับ